แล้วเดี๋ยวใช้สองร้อย
อ่าได้ โอเคอ่านัดชิงประจำสัปดาห์นะครับ
ที่เหลือก็ติด
เขาต่อเลยเหรอ
ผม เขาเรียกอะไรนะคาตานะดาร์กเนตเจอกับอ่าสิบสองหน้าสัตว์สตาร์โดยที่สิบสอง
นักสัตว์แห่งดวงดาว
ห้าตีแล้ว
หน้าสัตว์นักเริ่มก่อน
ต้องลูมิไนท์ไหม
อะไรนะ
รู้ไหมนะ
ไม่ใช่มันดาเมจมันไม่นับ
ดูมีไหนขี้เกียจตั้งชื่อ
ขนาดไหนขนาดเดิมไหม
อ่าเรียกมาเดิม
เอาเร็วขี้เกียจตั้งชื่อ
เออ ถ้าขนาดเดิมลดให้นะเพราะมันสองอัน
สิบสามสามร้อย
อัศวินแห่งอะไรนินจาอะไรก็ว่าไป
โอเวอร์นะ
ขี้เกียจตั้งชื่อ
อ๋อคือถ้าซื้อสู้จะลุ้นกว่าใช่ไหม
ใช่พี่บอกแล้ว
บ้าดีอ๋อ
ได้
ได้ขาย
ได้ เจอหน้ากากไม่อยู่ชัวร์แล้วสิบห้าเวน
ก็จะเป็น สองแพ็คมันจะแค่สี่ร้อยสี่สิบไง
อ่ะก็
เออมันแค่สี่ร้อยสี่สิบก็จะเป็น
สามแวน
ก็ตัดสองสามศูนย์ทิ้งแล้วก็เหลือสี่ร้อยสี่แล้วเดี๋ยว
บัตเทิล สองกี้
ยี่สิบสามแวน
สองร้อย
จบเทิร์น
ก็จะเหลือ สองร้อยสี่สิบนะบวกสองร้อยสี่สิบ
เออโซเวอร์
ไม่เหลือนะไม่เป็นไร
มันจะเพอร์โซนาทุกเทิร์นได้ไงวะ
อ่ะแล้วก็โอนให้สองร้อย
เดี๋ยวมีเธอหน้าอีก
เฮ้ย
อ่า
โซ่
โอเค
เป็นการปัดห้าพัน
หยิบไป
แล้วก็ขีดทิ้งเหลือสองร้อยสี่
ใจ
อ่ะขีดหมดเลยก็ได้
แปดแปดบวกหกร้อยสี่ใช่ไหม
สามสาม
แปดบวกหกร้อยสี่ร้อยสี่สี่ร้อยสี่สิบ
โอ้ดับไฟอีกแล้ว
ร้อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสี่สิบสี่บวกอีกสองร้อย
สองได้ สิบหมื่นไปนะ
แล้วก็
สี่สิบ
ออเวน
นี่ก็ลบ
ไม่หมด
อีกใบ
สองร้อย
ซะด้วย
หนึ่งอีกใบหนึ่ง
เหลือสามร้อยแปด
สองร้อยแปด
การตัดสินใจไม่เคยพลาดบอด
อ่ะเหลือสามร้อยก็ได้เดี๋ยวโดนให้อีกแปดสิบ
สกิล หนึ่ง
เหลือสามร้อย
สอง
เหลืออีกแปดสิบอ่ะ
สามสามเมื่อกี้เป็นสี่สามห้าสามห้าสามบวกอีกแปดหกสิบเอ็ด
ไม่ชอบเลข อ่ะไป
โอ้โห
โอเคก็เหลือสามร้อยพอดี
สามแปด
หนึ่งร้อย กดตูด
ไม่สิว
อ่า
แค่นี้ก็ลงแล้ว
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาไม่มาร้านนะ
ห้าสาม
ฮะ
ห้าสาม
ไม่ไม่เท่าร้านกู
เท่าไหร่นะ อีกหมื่นเลย
หมายถึงอ่าร้านที่เคยเจ๊งไปแล้วอ่ะ
ได้ ได้เดียว
ได้เดียว
ได้เดียวพอ
คีออเวน
ว่ามึงโกงแล้ว เหลือไปสุดท้ายไม่ใช่เหรอจำได้
ไปสุดท้ายได้ไง
นี่ พี่นับ
ไม่
ตกลง
อยู่
สุดท้าย
ตกลงแกสาน้ำทำไม
ทำไมสุดท้ายจริงๆ
เกมมาของจริง
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบบเป็นเราค่ายพี่เกม
ไอ้บ่านี่มันโดดเกินไปแล้ว
ไปแล้วเลยเหรอไปทำไมอ่ะไปพระธาตุเหรอ
ก็ตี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 
ไปเอาหนม
หนทางของฉันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปได้ไหมอ่ะ
ไม่จบแค่นี้หรอก
ไม่ได้แม่มารอแล้ว
รอที่บ้านนะ
ดูเกินไปแล้ว
ไม่ รอที่หน้าตลาดตลาด
ว่าแล้วนะขนาดเรา
กว่า
over damage กลับแล้วมันยังสู้ไม่ได้เหรอ
สองที่
การพรีเมียมอ่ะ
เออ ไปกลับมันเกมหมาแล้วไม่ได้
สกิลกิน
อ่าเดี๋ยวไปเลย
ระเบิด
เล่นรอไอ้สัตว์
นัดชิงนะ
สองขีด
เล่นรอ my bro
ผ่านเลยผ่านเลย
จั่ว
ผ่านแล้วไม่กลับแล้ว
กลับเรียกมาแล้ว
อืมทำไมแล้ว
ไปหาพ่อเช็คอินก่อนแล้วก็ออกมาได้
เช็คอิน
<laughs> เช็คอินก่อน
ถึงจุด checkpoint แล้วไง
เช็คอิน
ได้เลย
พี่บูพอได้ยัง
อะไรอ่ะ
เล่นไอ้นี่ก่อน
แล้วมันกลับแล้วมันไม่ทันแล้วมั้ง
ยัง
ฐานมันจะแล้วมันจะจ่ายผมทำไมนั้นคือเขาอยากปะทะเข้าใจไหม
เล่นได้ จริงคือมันก่อนแพ้ขาดอ่ะนี่ก็น่าแพ้ขาดเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะเล่นเล่นไอ้เก่าก่อนโอ้จะกลับแล้วไหม
เออเล่นโค้ดก่อน
ไม่เหรอเล่นสักแป๊บแล้วก็กลับ
เล่นโค้ดก่อน
เออเล่นไปเลยเดี๋ยวผมเก็บของรอกลับ
ยี่สิบห้านาที
เอาไปหมดไป
อืมใบนี้อ่ะ
โอ้ยกู
ไม่เปิดไม่เปิด
โอ้แต่แบบพี่ภูทนใช้ได้เลยนะ
นะ
แบดโร
โอ้แบบพี่ภูทนใช้ได้แล้วนะ
อะไรพี่ไปใช้เหรอ
ตีกลาง
มันเวลาประมาณสองชั่วโมงนะ
ตีกลาง
ไม่ไม่ไม่แล้วยังขึ้นเต็มอยู่เลย
อ่ะดูยังไงขึ้นเต็ม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตรงนี้สามขีด
อ๋อ
อ๋อ
บัก <laughs> ไม่ไม่บักก็ไอ้เหี้ย
ไม่ได้โดนใช่ไหมเมื่อกี้
ร้อยเอออะสักอย่างอะ
ไม่แต่แกเพิ่งซื้อไหมตัวเนี้ย
คือจากร้อยจะเหลือศูนย์ได้เลยอะ
ไม่ไม่ไอ้ที่อยู่เป็นชาติแล้ว ผมจำได้เวลาถ้า
ไอ้ตัวนี้ที่มารอบแรกเลยเหรอ
ถ้าเล่นต่อเนื่องอ่ะมันจะอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าผมจำได้ประมาณนี้
ไม่ดีบ้าง
จำได้ว่าเล่นเทียวออแบบมาราธอนประมาณสองชั่วโมงกว่า
เดี๋ยว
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 อะไรอ่ะไม่ติดอ่ะ
แล้วก็ตี
สองฮิวสองตัดสอง
ไอ้นั่นของผมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงทวงตังค์ไอ้ป้อมก่อน
แต่ว่ายังเอาเอา
ใช่
เออมากูดีกว่า
อ่ะผ่านผ่าน
อ๋อเราผมมีขนมหนึ่งนะ
มือสองใบ
เฮ้ยซื้อไปของเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยบ้าเพราะมันไม่ได้แชมป์สักทีอ่ะแล้วคาเดีย
แล้วกระจอกเองอ่ะ
คาเดียมันกากอ่ะ
ทำไมเป็นเองวะร้อยสองเล่นไหมเล่นยังไง
ตัวสอง
ไม่ใช่
กูส่งโอนล่าสุดเท่าไหร่วะ
มือมีสองใบ
สองใบก็หน่อย
แต่เห็นไอ้น้องนี่มันลำแล้ว เห็นได้ใช่เลยว่ายูท
เห็นยอดมาเห็นยอดมาในแชทผมไหม
ยูทอ่าสู้พี่ภูได้เลยอ่ะ
แปดร้อย
แต่ร้อยเป๊ะใช่ไหม
เออ เดี๋ยวจะเอาดอไปด้วยถ้าดอไปด้วยก็บวกไปอีกร้อยหนึ่ง
ก็เก้าร้อย
เออ
รอให้ทริปหน้าผมได้ไอ้นู่นไอ้นี่ก่อน
ก็เอาไปเลยเดี๋ยวพี่ค่อยหาใหม่
สู้ไม่ได้อยู่ดี
บอดี้สอง
อืม
โซชา
ดอฟอยล์เท่าไหร่นะเมื่อกี้ฟอยล์เกือบหมดเลยมั้งหรือว่า
อ่า เอาเลือด
ไม่ดอธรรมดา
มันจะมีสายคาเดียสักใบไหมวะ
ไม่ฟอยหมดไหม
ศูนย์เจ็ด
ไม่ฟอยล์หมดนะถ้าไม่ผิดอ่ะ
อ่ะคาเดียมันต้องการแค่การปั๊มไอ้โทเค็นง่ายๆเท่านั้นแหละ
มันจะ ฟอยล์สองวะ
ไม่ก็ปั๊มพลังโทเค็นอ่ะ
ไม่แต่ว่าศูนย์เจ็ดมันจะมีไหมวะ มีอะไรชิน
คือจำได้มีอันไม่ฟอยล์อยู่ด้วยแน่นอนอะ
อืม
ใส่วงใส่อะไรมั่วซั่วได้อยู่
ฟอยล์ฟอยล์อันเดียวที่เหลือไม่ฟอยล์
ฟอยหนึ่ง ก็ร้อยหนึ่งอะ
The best guy too
สนุกดี
The best guy
สนุกดี
ไม่รู้ลงอะไรต้องไปดูถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าลงแล้ว อ๋อนี่ไง Google ที วี ต้องซื้อแน่เลย
มือ
สองใบ
Steam ซื้อก่อนซื้อก่อน The best guy ทอมครูซ Mission Impossible Final
อืม
อะไร
อะไรอ่านว่าอะไรวะ
แป๊บเลย
Recording เหรอ
เอาเลย
เฮ้ย
Record Recording เหรอ
ลาบพิไก่มรณะ
ใช่ไหม Recording ไหมนะ
อ่า
เก้าเค
จูราสสิกเวิลด์
อ่าโอเค
อะไรดีเบิร์ดอะ
อยู่ตรงนี้กันเหรอ
แวนลุกไงเดลิเวอร์เหรอ
เอ้ยนั่นมันดีเอ็นเปล่าร่างสุดท้ายตั้งแต่ปีหนึ่ง และจากนั้นก็มีร่างต่อมาเรื่อย
สองใบ
เนี่ยเขาไม่พูดเดี๋ยวดูคลิปเนี่ยเหลือสองขีดได้มาไง
ไม่
อะไรจอยแบบจอยเหรอจอย
เหลือสองขีดเออเหลือสองขีด
จอยเถื่อนเลย
คือมันเหลือหนึ่งผมคงช้าแล้วแหละผมเห็นแล้วเพราะครั้งนี้เล่นยังขึ้นสามอยู่เลย
พูดยังไงให้เจ็บจอยเถื่อน
เป็นจอยเดือที่ว่าชาร์จดีกว่าจอยแท้
ยังแบบยังไม่สั่นตลอดเวลานะยังไม่มีระบบเอื้อมมือเหมือนของผมนะอันเก่า
ๆแต่ไอ้พวกลูกศรนะมันพันกันแล้วนะเพราะพี่เอาไปเล่นเกมต่อสู้บ่อยอ่ะ
ห้าพันบาท
อ่า
อันนี้เหลือสามอ่าโอเค
ลูกศรยังไงนะแบบว่ามันเออแล้วเหรอ
ไม่ไม่นี่ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมใช่ไหมตรงนี้มันไม่เออหรอกไอ้ตรงนี้เด็กมันจะเริ่มกดแล้วอาจจะซ้อนกันบางจังหวะ
อ่าใช่ใช่
อย่างเช่นลองกดทูนินจาทูไง
นินจาทู นินจาสอง
เฮ้ยไม่ทันได้ดูอีกแล้ว
ผมเป็นผมด้วยไม่รู้อยู่เลย
นี่มันจะเป็นอ่ะผมเล่นไอ้โหมด simple ไม่ได้โถ
เฮ้ยโหดขนาดนั้นเชียว ต่อให้เหรอ
ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้
เออไม่ต่อยต่อบอกว่าต่อให้ไม่ต่อยอ่ะ
มันไม่มีปุ่มต่อยเหรอวะ
สองพันสี่ โอกาส
อ่าปุ่ม อ่า
เฮ้ยตัวกูลวกอ่ะ
สองขีดกลาง
เฮ้ยแล้วหมู่บ้านจะมีเหี่ยวได้ไงวะ
สกิลกิน
มันก็มีได้อยู่แล้วป่ะ
เอ๊ะได้ไงวะ
ใต้จั่ว
คุณนี่ตึงมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
สองขีดกลาง
นั่นไงหิว
สกิลกิน
เฮ้ยโกง
ไป สองขีดกลาง
ได้
อ๋อ หนึ่งศูนย์นึกว่าเป็นไร
มันไม่ได้เบิร์ดอะครับ
เข้มยังครับเข้มยังครับ
ไม่ได้เข้มครับกลัวอยู่
อ่ะตาสองนักษัตริย์ตาเริ่มก่อนนะ
ยังไงวะตัวนี้
ตรงนี้ดี
ครับ
ซีไอ
ไม่เคยเปิดโหมดได้
ดีกว่า
ไม่แล้ว
สักที
อ๋อทำตัวดีอ่ะ
ลงไอ้ทิกเกอร์ เอส เอส ดีมาแล้วก็ให้มันพายก็ออโต้ลงมาเลยต้องเล่นร่างสาม
แต่พี่บอกเขาแล้วว่า
โอ้ยเอฟเฟกต์เยอะเกิน
ไม่มีใครต่อร่างสี่หรอก
ได้ไม่มีใครรักแอนดอ
คือไม่มีใครมาโอ้โหเล่นกันตั้งนานแล้วต่อร่างสี่หรอกเขาต่อร่างเอ็ดดีตายแล้วต่อเลย เกมเร็วเลย
ได้บางทีบางที
ลืมว่าเรามีอุปกรณ์นินจานี่หว่า
ตีใส่ตังอ่ะครั้งแรกดูดโซโซหมดนะตีครั้งที่สองอ่ะตายคู่ โอเคนะ
โอ้ย
ใครเล็กแพ้
ลงจั่วหนึ่ง
อ๋อ พี่นึกว่าพี่โดนแล้วนี่
โดนอะไร
เข้าใจยากจังครับบัดดี้ไฟ
ไม่ฟังเลยเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
เห็นไหม เกือบแล้ว
ยิง
มองไม่ดี
ของทินมีอะไรบ้างครับ
ตีเลยหนึ่งคลิป
มีอะไรบ้าง
เอ่อ
ผ่าน
ไอ้นี่หนึ่งแบนซัมหนึ่งไข่เจียวหนึ่ง
ยี่ห้าอาสามยี่ห้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะสาม
แล้วก็ขนม
โอ้สนุกจริงๆเลยกู
ห้า ไข่เจียวหนึ่งไข่เจียวหนึ่งสามห้าเก้าห้า แล้วขนมอะไรยี่สิบอ่ามันมียี่สิบอยู่แล้ว
ขนมเออ
อ่าหนึ่งหนึ่งห้า
แข่ง
เฮ้ยดาวี
หนึ่งสองห้า
อารวมกับเมื่อวาน
โอเค
อ๋อหนึ่งสองห้าแล้วก็ยูยูยู
ยูอ่าหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหนึ่งสองห้า
ร้อยยี่สิบ
หมด
เป็นสองสี่ห้า
เอาเลยเลย
ขอขอ
สองสี่ห้าแล้วก็รวม
สองสี่ห้าบวกหนึ่งสี่ห้า
ขอขอ ขออะไรดี คิดแป๊บ
สองสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าเป็นเก้าสามเก้าศูนย์
ขอห้าขอห้า
สามเก้าศูนย์
ห้าได้แล้ว
โอนโอนยัง
หมดละ
ยังยังยังไม่โอนก่อนใช่ไหมพี่
ยังยังยังไม่โอนผมขอเดินหน้า
ไม่พี่ได้เอาอีกบัญชีโอนก่อน
อืมไปเลย
อืม
สามเก้าศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรได้เอาอีกบัญชีโอนก่อนเนี่ย
สาม
พี่เกียรเข้าอะไรนะ
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วก็อีกใบหนึ่ง มาเกมละสองใบผมเก่งมาก
เฮ้ยเร็วมาก
เฮ้ยใช้ได้
เฮ้ยได้ไงวะ
บ้าน่ะตังเหลือไม่ถึงพัน
ไม่ทัน
เอ้ากดผิดเมื่อกี้กดจับด้วยซ้ำนั่นน่ะรอดไปเหี้ยกู
แล้วโทรตามเขามาได้แล้วพันสองกัน
ฮะ
เออแล้วได้คืนยัง
เออ
ไม่แต่ว่าติดต่อร้านเขาแล้วนะ
อย่าเราโอนเป็นโดนให้โจรทำไม
อย่านะกูโง่กูขอโทษ
ไอ้ยา
อยู่เฉยๆก็ไม่มีใครหาว่าโง่นะ
โอ้ถูกด้วย
โอนเข้าอะไร
เคยติดต่อ
อะไรเราโอเค
คือน้องใหญ่พี่พูดแหละพี่รู้ว่าอืม
เอ้ยผมก็ซึ้งน้ำตาจะไหล
คือรู้ตัวว่ากูโง่
ไม่ใช่
อย่าทำอย่างนั้น ไอ้แท็ก
พี่โบ๊ทกูช่วยมึงอยู่เดี๋ยวนี้
สี่คน
อะไรวะเนี่ย
ไม่
คือมึงช่วยช่วยช่วยใครกันแน่
กูช่วยมันอยู่
หนึ่งทีหนึ่งที หนึ่งทีผ่าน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 
แต่รบกวนรบกวนนะ เดี๋ยวเกมได้สูสี
ไอ้เชี่ยมันไม่ได้คอบัดดี้ได้แค่นี้
เฮ้ยมือกล้องเหรอ
จัสแอนดอ
โอ้ยข้ามกูเฉย
มาเลยมาเลย
เอาได้
ไปลู่กันหน่อย
เอาไหม
ไม่ไม่ทำอะไร
ไปเลยพี่ไอ้ยไปเลยเอ
จัวหนึ่งทำอะไรไหม
อิกิมัส
ทำทำทำ
แปลว่าอะไรครับอิกิมัส
ลุยเลยนะ
ลุยเลยนะ
จริงเหรอตรงๆเลย
ได้ไงโกหกแล้ว
คล้ายๆกับอีกุโย
เขาชิบหายไม่โดนด้วยนะ
อีกิโยแปลว่าอะไรครับ
คล้ายๆกันเลยคล้ายๆอีกิมัน
เฮ้ยเพชรพี่กูขาดอีกแล้ว
อ้าวโอ๊ต ผิดหวังนะอย่างนี้ผิดหวังเลยนะ
จริงฝีมืออ่อนลงไปเยอะแล้ว
ทำอะไรมั้ย
ไม่ทำไม่ทำอะไร
จริงจริงจริง แต่โหดเกิน
ไป
ต่อเลย
เฮ้ยจังหวะนี้แอบชนะดีกว่า
เอ้ยพี่บูทำอะไรเห็นนะ
เอาไปได้เลย
มาเลย
โอ้พี่บูใครจะเอาไม่ใครก็เอาไม่ลงเลยเหรอ
แต่มันเรื่องปกติ
กัน เท่าไหร่วะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ไอ้ซึกิครั้งนี้เล่นเป็นไงบ้างไม่เลยเคยเล่นตัวเดียวเลยดิ
เคยเคยเคย
เดี่ยวนะ
อ่าอ่า
เป็นไงดีไหม
กลางกลาง
อืมกันเฉยๆไม่ทำอะไร
ตอนแรกนึกว่าไอ้หินที่ทำให้อีกฝ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หายตัวขึ้นบนกลับมาแล้วน่าจะดีขึ้นแต่ก็พอเทียบกับ
ต้องทำแหละ ต้องทำเหรอ
skill ตัวอื่นแล้วดูกระจอกไปเลยนะ
ทำไมอากาศแต่งให้ก็ได้คิดดี
อืมคิดแบบ
กินข้าวหมกไก่ไป
แต่ว่า skill ครั้งนี้มันเป็นผู้ช่วยดีมากกว่า
ก็น่าสนใจนะ
เออ
เฮ้ยจะว่าไป
มามาผมไปพูดหน่อยดิ คำคำก่อนดิคำคำก่อนดิอิลูกา
ใช้สกิลยิงเกต ยิงใบนี้แล้วก็ยิงหนึ่ง damage ยิงตามกิ
อิลูกา
ยิงใบนี้ยิงหนึ่ง damage
ใช่ทำอะไรไม่เอ่ย
อาจารย์คนแรกของนารูโตะ
ไม่ให้
โอเคแล้วก็ใบนี้ถูกยิง
อ๋อโอเค ว่าจะลองหน่อยค่อย
ชาร์จสอง
เป็นไงวะ
ลองก็ได้หรอกอิลูกะ
ต่อเลย
โดนบัตเตอร์คอป่ะไม่ใช่
เหลือแต่เอบิสึแล้วพี่บู
ก็เกือบจะเป็นบัสเตอร์คอย
เหลือแต่เอบิสึแล้ว
มัน
เกือบ
ไลฟ์สด
ตัวกระจอกมันนั้น
ส่งเรื่องไปหาบันไดนัมโก้ทีนี้
แหมมันไม่มีใครสนใจตัวมันนั้นหรอกมันโอแพ้นารูโตะความมุกตั้งแต่ตอนเปิดอ่ะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
แล้วแต่มันฆ่าเพนได้เลยนะ
ใครฆ่าเพลงก็ได้ไม่ต้องว่า
เอ๊ะไปครับ
ก็แค่ทีม
คือคุณชนะมามุกก็ยังฆ่าเพลงได้อ่ะ
เด็กชายบอ
อ่ะตาตัดสินอ่าดักเน็ตคาตานะเริ่มก่อน
อี
จัวไอ้นั่นดาเมจเหรอ
ดาเมจลงฝั่ง
เริ่มด้วยครับผมนักสัตว์ สัตรา
นักสัตว์โหด ไอ้อย่าถ้าเขาใส่ชุดประจำร้านนี่เด็กเด็กร้านยัง
เฮ้ย
พี่ได้ภูมิใจ
ใช่
ตัวบ้าอะไรไม่รู้เพ
พาเขาไปกรุงเทพได้แล้ว
หยิบ
พาไปฟรีใช่ไหม
โดดด้วย
ไม่ฟรี
เสียทาง
ไม่รู้ได้ไง
คือพาไปเพื่อให้เขาได้ห้าหมื่นเขาลงทุนนิดนึงลงทุนนิดนึง
คือเขาไปแข่งได้แน่นอนห้าหมื่น
ได้แน่นอนจองไว้เลย
ห้าหมื่นบัดดี้ไฟ
ไม่อันนั้นห้าพัน
ไอ้เหี้ย
เอาพันก็เอา
เฮ้ย
โอ้โหอ่อนลงเยอะอ่อนลงเยอะ
มามาพี่เอสมา มาเดี๋ยวกลับแล้วครับ
จะไล่อีกเร็ว
แล้ว
เด็กไม่รู้หรอก
ชายโบ๊ทเขาบอกว่า
เออจริง แพ้หมดเลยอ่ะ
โกซีดมันไม่ร้าวใจเท่าซิลเวอร์ซีด
แต่พี่บูอย่าเพิ่งไปเล่นเดี๋ยวรู้เดี๋ยวผมก่อนผมอยากเล่นอยู่แล้วแต่ผมไม่สามารถเล่นกับโค้ชได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแพ้
ได้ไงก็แพ้มันบ้างดีไม่ใช่ว่าอะไรเมื่อกี้ผมยังเล่นรินเลย
คือแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้โค้ชไม่ได้ คือโดนยำมาหลายวันแล้ว
เฮ้ย
การงานนี้อย่าไปชนะ
ตรงกลางเลยเหรอ
อันนี้คือแค้นส่วนตัว
ลงกลางลงกลาง
แต่ส่วนตัวเนี่ย
แพ้ส่วนตัวจัด
อ่ะสอง
อ้าวไม่เคยเจอกับมันทีไอตัวนี้สายบ่อยไม่กูไม่เข้าใกล้แล้วตัวนี้
ผ่านแล้ว
ไม่ได้แล้ว โดนเหลี่ยมมาหลายทอ
ชาร์จแอนดอ
เอาเลย
พี่มีสามเหลี่ยมโอดีๆไหมลูกพี่ไม่ใช่สายวงกลม
อ่ะหมายถึง
พี่ไม่ใช่สายวงกลม
ผู้ช่วยอะนะ
ใช่
ตัวสอง
อ่า
เอาเลย
ขอเทด้วย
สุกิไคเงะสุกิไคเงะ
โอ้
เก่งเก่งจริง
เก่งจริงเก่งจริงแต่หน้าตาผมไม่ค่อยชอบเล่นคนแก่ไง
เย่ว่ะ
อ่างั้นลีอยู่ๆลีไม่ก็ไอ้ไกลอ่ะที่มันชอบโดดอ่ะ
เออดีวิ่งเลย
ลีจะเป็นแบบควงสว่านเหมือนกันแค่มันเลี้ยวไปเรื่อย
ไอ้ไอ้นี่ยังดีอยู่ไหมไอ้นี่ไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้อ้อไม้แค่เออไม่รู้เลยนะท่า
แย่จัง
เออลองดูหน่อยดิ
ตรงกลางไปเลย
ผู้ช่วยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
เอ้ย ทำไมกันนะ
จริงเราเราต้องเล่นแบบผู้ช่วยอยู่แล้ว
มาเลย
เก่งกับผู้ช่วย
แบทเทิลเลย
มาเลย
แน่นอน
เดี๋ยวก็รู้มันเก่งไม่เก่ง
เออ
ดีที่
ไปเอามีผู้ช่วยไปต่อยหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า
ดีที่ผู้ช่วยเราเก่งอยู่แล้ว
<laughs>
มันตี
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งถ้าภาคนี้นะ
ตีพัง
ผมว่าไม่ลมไม่นอนเนี่ยมีสิทธิ์
กันโดกันโดโซ
ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ตายอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วอ่ะ
อืม
ทดสอบ
ดูจากที่เขาเล่นเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งไงผมก็แพ้ขาดแล้ว
อ่ะผ่านผ่านผ่านไม่ลุกด้วย
เฮ้ยเยอะ
เฮ้ยทำไมตัวนั้นไม่โดนน้ำวะ ไม่โดน
โดนละไม่โดนไม่โดนไม่โดนเหรอไม่โดน
ก็เฮียแล้ว
ขอตัวไป
อืม
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
อืม
โอ้กากเกิน
เฮ้ยดักบอล
เริ่มเทิร์น
รักมันระเบิดใช่ไหม
ไอ้ใหญ่มานั้นทุกทีเลย
ฟังสิ
เอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเบาหน่อยครับเบาหน่อยครับคลิป
โซกะ
คลิปไม่ได้ยินเลยครับ
ลิงตี
เฮ้ยมันปาใส่หน้าลูกสอง
อย่าหากินเจ้าของร้านเหรอวะ
โอ้เดียว
สกิลกิน
เอาเลย
เอ้า
ลุกสองคิ
อ่าชัด
โอ้ยเจ็ดแหว
ชัด ไม่รู้ไม่รู้มึงนอนแล้วมึงนอนแล้ว
กิวกิน ลุกสองคิ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ผ่านผ่านผ่าน
อย่าหายไม่ถึงไม่เป็นไรแต่อย่าหาย
หลบซ้ายหลบซ้ายกระสุนวิญญาณกระสุน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ไอ้โอ๊ตมันเก่งว่ะ
ไม่กดบล็อกสักไม่กดบล็อกสักผมเลยนะ
ไอ้สู้ได้
ตาเดียวเลยเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวผมไปแล้ว
มาพี่ผมมา
แล้วโดนบัสเตอร์คอ
เฮ้ยแต่ปืนผมวันนี้ยิงร้อยไง
ไม่กูหยิบกระเป๋าให้ เออ
ที่บ้านเล่นกลับบ้านอ่ะ
อยู่ซ้ำ
ขับรถระวัง
เอาเขา
อีลูกะละกัน
เก็บสองใบ
โดนบัสเตอร์คอเดี๋ยวนี้ออกจากบ้านบ่อยเกิน
เออใช่เรา
แล้ววันที่กูอยู่บ้านไม่โทรมาพอกูไม่อยู่บ้านกูโทรมาเลยเจ็ดแมว
สองใบนี้
เอ้ยก็เขาอยากเห็นลูกสุดที่รัก
กี่ปะวะ
Love daughter
ฮะ
daughter ไหม
ลูก daughter ลูกสาวไม่เหรอ
daughter แปลว่าลูกไหมอะลูกเฉยๆไหม
ลูกสาว
ลูกสาวเหรอ
เออ
สาว
อ๋อโอเค แล้วลูกชายอ่ะ
ซัน
son
พระอาทิตย์ไง
อ่า
แต่ถ้าสัตว์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกัน
เดี๋ยวได้อยู่กับที่หน้าไหนวะอ่าเสร็จผมแน่ กากเลยรุ่นไอ้ไม่ไหวไม่ค่อยคล่องมือ
ไปเถอะเลย
รินถ้าได้คาถากากจัดจริง
มาเลยครับ
คือมันมี คาถากับดักอันนึงอะไอ้ว่ายังไม่เคยโดนเลยผมไม่รู้ว่าโดนไง
Battle Phase ครับ
<laughs> มันไม่เคยสู่หน้านู้นเลยใช่ไหมมันก็จะสู่เฉพาะหน้าหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่มันสุ่มมั่วเลย
มันจะมีสิทธิ์ไปหน้านู้นเหรอ
ได้ได้ได้
มือสองใบ
หนึ่ง
เดี๋ยวนะอิลูกะมันจะมันจะคว้างไงนั้น
ใบ ทั้งหมด
อ่าเปลี่ยนแล้ว
กับดักเหรอ
หกเนาะ
อันนี้สามอันนี้หน้าเดิมอ่าโอ
เออ
อ่าดูดูหน่อยดิโอ้ยเจ็บเหมือนเมื่อก่อนไหม
เค เหมือนเมื่อก่อน
ปล่อย
อ่างั้นอีกข้างหนึงอยากลงดอ
โอ้ย
งั้นอีกข้างหนึงคืออะไรวะ
เฮ้ย
อ่ะขอลองขอดูหน่อย ฮะ อ๋อท่าเคาน์เตอร์
อ๋อเหรอ
โอ้น่าสนใจนะท่านี้ เอ้ย
ไข่โชว์ไข่โชว์ก็ เอามามาเล่นเลยไม่เป็นไรหรอก เคาน์เตอร์เหรอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เมื่อกี้ตอนผมอยู่ใกล้ๆยังไม่โดนเลย
อ๋อโอเค อ่าโอเคไอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลอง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 สามเหลี่ยม X มาดิเอ้ยสายพุ่งพุ่งพุ่งมาดิ
ตามไม่ลูกนี้ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออพุ่งมาเหมือนเคาน์เตอร์เอาเลย
เนี่ยได
เอาโอ้แรงด้วยนะ
้ เออ
อ๋อ
ก็ท่าโดนยากจริงอะนะ
จั่ว
ไม่ยากนะถ้าเกิดว่าเราหัวร้อนแบบตะกะไม้หมดอ่ะโอเครู้แล้ว แต่อย่าไปฝืนดีกว่าเล่นตามธรรมดาก่อน
เกตหนึ่งไลท์
อย่าไปข้างใครมาก
อีกสองใบ
แล้วมันทรงชิกังลูกผมมาต่อเลยนี่เหมือน
เอ้ยกดผิด
เอ้ยหัวร้อน
<laughs> โอ้ยากจริงถ้าไม่ได้ด่านแคบนี้ไม่รู้โดนยังไง โอ้ดีว่าโดนเลยนะระยะระยะหลังจากหายตัวแล้วโดนเลย
อ่ะตายแล้ว
หนึ่งสอง
โอ้ยลืมว่าจะโดนแล้วทีเลย
เปิดบนมา
เอ้ยเก๊กเหรอ
ลง ดีวะ
ท่าเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมอ่าใหญ่ขึ้น
อ่าสามขั้น
อะไร
แสดงว่าถ้าเคาน์เตอร์น่าจะแรงขึ้นแหละ
อะไร
เฮ้ยโหดเกิน
บัดดี้ เลิก
อ๋อกดกดได้นี่
อะอะไรเหรอ
กดเนี่ยกดเพื่อใช้ได้นี่ไม่ต้อง
หนึ่ง
อ๋อกดต่อได้ไง
เคาน์เตอร์
อ๋อเผื่ออีกฝ่ายไม่ทำอะไรใช่ไหม
น่าจะนะเออน่าจะน่าจะ
เฮ้ย
สอง
เนี่ยเห็นไหมกดได้เลยถ้าเกิดอยากจะกดนะนะ อ๋อแต่ก็เป็นเคาน์เตอร์ได้ด้วย
โดนซะ
สกิลกิน
เฮ้ย
กินนี่
อ่าเอาเรื่องนะครับ
โอ้เพิ่งสังเกตเลือดตัวเอง
อย่างไรชาร์จสอง
ปล่อยไปนั่นเล่นตั้งนาน เฮ้ย
ลุก
เฮ้ย
หนึ่ง
เล่นเกินไปจริงเนี่ย เออปล่อยปล่อยให้เล่นนานเกิน
สอง
แต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย
สอง
ไอ้หน้ากับดักมันใช้ยากจังไม่รู้ใช้ยังไง
อ่าผมก็คิดภาพออกอยู่แค่อย่างน้อยมันไอไปชนระยะพอดีนะ
อ่าเออยังดีแล้วแหละ
มันคล้ายๆท่าอาซึมาเลยเออ
มือใบเดียว
เอาซื้อมา
ใช่ใช่ความเร็วเทพอาซึมาเลยตรงท่านั้นนะ
สอง สกิลกิน
ต้องใช้จังหวะทีเผลอตอนอีกฝ่ายใกล้ๆ
ระเบิด
กันตาย
ปุ๊บแล้วก็ระยะปุ๊บมันน่าจะต่อยเราอะ
เอื้อ ยาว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 
อ่าจบแล้วพี่ตังชนะแล้วนะ
อ่ะตายตายจั่ว
เอ
ตายตาย
ไอ้ยา มันจะมีความตาย
เอ้ยแน่นอน